ดิฉันนางสุทธิรดาเจริญพิทยาศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 วันนี้นะคะเรามากันที่แหล่งเรียนรู้ เพื่อที่เราจะได้นำแหล่งเรียนรู้นี้เข้าสู่ห้องเรียนนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดสมรรถนะสำคัญจากการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ จะมีกี่ฐานหรือว่ามีรายละเอียดอย่างไร เชิญรับชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสน.วารีรัตน์สติราชนะคะ วันนี้อย่างที่ท่านสน.สุทธิรดาได้ เล่าให้ฟังนะคะ วันนี้เรามาถึงที่โรงเรียนบ้านแม่ต่ำนะคะอำเภอเชียงคำสพป.พะเยาเขต2นะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านแม่ต่ำได้ใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนานะคะ ใช้เป็นห้องเรียนนะคะให้กับเด็กๆ ซึ่งในแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาก็มีหลากหลายฐานอย่างที่ท่านสน.สุทธิรดาได้พูดเมื่อกี้เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรทั้ง 5 ประการนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณครูวิทยากรนะคะ ก็คือคุณครูอาทิตย์นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวคุณครูอาทิตย์จะเล่าให้เราฟังว่าในกิจกรรมที่อยู่ในแหล่งเรียนรู้โคกหนองนา ซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยนะคะ ก็คือกิจกรรมฐานปลูกผักที่เด็กๆของโรงเรียนบ้านแม่ต่ำจะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ ในฐานนี้เดี๋ยวเราจะให้ครูอาทิตย์ซึ่งเป็นคุณครูวิทยากรประจำกิจกรรม ที่ใช้แหล่งเรียนรู้เป็นเสมือนห้องเรียนจริงนะคะ ให้เด็กได้ปฏิบัติ ได้เล่าให้เราฟังว่าพอลูกๆโรงเรียนบ้านแม่ต่ำนะคะ ได้เข้ามาสู่ฐานนี้แล้ว คุณครูมีกระบวนการจัดสรรกิจกรรมที่ให้เด็กได้ ลงมือปฏิบัติได้คิดและได้สื่อสารตามกระบวนการ Active Learning ในกิจกรรมของการปลูกผักนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณครูอาทิตย์ซึ่งเป็นคุณครูวิทยากรได้เล่าให้เราฟังนะคะ เชิญค่ะ
ครับผมต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือเป็นการปลูกผักบนแคร่นะครับเนื่องจากที่ยกมาบนแคร่เพราะอะไรนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้เพราะเป็นฤดูฝนครับฝนตกเยอะนะครับผักสวนครัวของเราอ่ะถูกน้ำเยอะไม่ได้ นะครับนะเริ่มจากการทำแคร่นะครับนะจากทำแคร่ขึ้นมาก่อนสิ่งที่โรงเรียนมั่นแม่ต่ำนะครับให้เด็กได้เริ่มทำกระบวนการนี้ก็คือเริ่มจากการปรุงดินครับท่านนะครับดินที่เราใช้ในการปลูกผักทุกวันนี้จะใช้ดินทั่วไปไม่ได้นะครับนะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก1ครับจากดินครับดิน1ส่วนนะครับนาแกบดิบ1ส่วน แกลบดำ1ส่วน และปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกอีก1ส่วนครับเป็น4 ส่วน
4 ส่วน
ครับมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วนำมาใส่บนแคร่ นะครับนะวิธีการปลูกของเราก็คือเราจะไม่ใช้วิธีการเพาะเมล็ด เราจะใช้วิธีการหยอดหลุมนะครับ เหตุผลเพราะอะไรเพราะการ หยอดหลุมเนี่ยมันจะได้โตขึ้นเลย ระยะห่างเราจะกำหนดได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการพักตัวของพืชนะครับนะก็เลยให้เด็กนะครับช่วยกันผสมดินนะครับนะแล้วก็เอามาใส่บนแคร่นะครับนะแล้วก็หยอดเมล็ดรดน้ำนะครับ ระหว่างนั้นก็ดูโรคและแมลงของมันด้วยนะครับ มีวัชพืชก็ถอนนะ แล้วก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณสักนะครับ30 วันละ นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กได้เกิดทักษะครับนะได้ผสมดินนะครับ ได้ทดลองผสมดินนะครับ ได้ทดลองการปลูกพืช รวมไปถึงนะการดูแลรักษาครับ การรดน้ำพืชผักสวนครัวบนแคร่ต้องรด2เวลาครับ เวลาเช้ากับเวลาเย็น เหตุผลเพราะอะไร เพราะรากมันตื้นครับท่านสนครับ และต่อมาก็คือเด็กนะครับที่ได้ทำเมื่อเกิดกระบวนการ ถ้าเกิดโรคจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ทำน้ำหมักทำยาไล่แมลงนะครับนะเพื่อให้ได้พืชที่ปลอดสารพิษ นะครับ รวมไปถึงว่าผักที่ทำที่ปลูกเนี่ย เสร็จแล้วโตแล้วไปไหน เราก็แบ่งให้เด็กครับหนึ่งส่วนหนึ่งเอาไปเป็นอาหารกลางวันเด็กที่โรงเรียนเพราะเด็กมัธยมไม่มีอาหารกลางวันนะครับ อย่างที่สองแบ่งให้เด็กกลับไปที่บ้าน ไปให้ผู้ปกครองได้รับประทาน นะครับในอย่างที่สามบางส่วนมันเหลือเราก็แบ่งขายครับ เอาเงินเข้าส่วนกลาง นะครับ นะ ดังนั้นนะครับการปลูกผักของเราเด็กก็หนึ่งนะครับ จะได้ประสบการณ์ นะครับ ได้การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รวมไปถึงว่าได้มิติสังคมได้มาช่วยเหลือนะครับ ได้มาพูดคุยนะครับหยอกล้อในเวลาว่างครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผักกาดนะครับของเด็กนักเรียนชั้นม.3 นะผักกาดเขียวนะครับที่ทำ ที่ปลูกนะครับนะ ผักบนแคร่นะครับ ดูแคร่ครับนะผักที่มีแคร่นะครับอันนี้ผักที่ได้นะครับ นะเราทำ challenge ไว้ว่านะครับนะผักกาดจะได้อยากได้4ต้นโล นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เราทำได้ เราจะทำการชั่งน้ำหนักดูนะครับนะเอามาที่ตาชั่งได้เลยครับ อันนี้1ต้นนะครับ นะครับ1ต้น นะครับ1ต้น มีน้ำหนักอยู่800กรัมนะครับ800กรัม นะครับ800กรัม นะครับ นะเดี๋ยวดูดีๆนะครับ ดูดีๆ800กรัมนะครับ น้ำหนัก นะครับ800กรัม1ต้นนะครับนะ1ต้น นะครับ บวกต้นที่2นะครับ บวกต้นที่2ไปต้นที่2ต้นนี้ครับ นะเราชั่งแค่2ต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ2ต้น น้ำหนักอยู่ 1,300 กรัมนะครับ2ต้น 1,300 กรัม นะอันนี้เป็นผักที่เราได้นะครับ ถือว่าการทำ challenge วันนี้ถือว่าผ่านนะครับนักเรียนแสดงความดีใจหน่อย เย้
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอาทิตย์นะคะ
ครับผม
ที่เป็นครูวิทยากร เห็นไหมคะว่าถึงแม้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่เราได้ฟังคุณครูอาทิตย์ได้เล่าให้ฟังในกิจกรรมของการปลูกผัก เป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่ใช้แหล่งเรียนรู้เป็นเสมือนห้องเรียน แต่สร้างทักษะชีวิต สร้างความรู้สร้าง กระบวนการสร้างคุณลักษณะ รวมถึง เด็กสามารถเชื่อมโยงสู่การเกิดสมรรถนะ โดยเฉพาะที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือสมรรถนะในส่วนของการใช้ทักษะชีวิตและการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โดยการนำของท่านผอ.สัญญานะคะ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำทีมงานคุณครู โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำแล้วก็คุณครูวิทยากรประจำฐานในวันนี้นะคะ ในส่วนของฐานปลูกผักที่มาเล่ากิจกรรมดีๆ ที่เป็นไปตามแนวทาง Active Learning ให้ทางเขตพื้นที่ได้ร่วม แลกเปลี่ยนแล้วก็ร่วมชื่นชมร่วมกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ทางสพป.พะเยาเขต 2ของเรานะคะ พาทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านพระนั่งดินนะคะ ก็คือแหล่งเรียนรู้ โคกหนองนานะคะ หรือห้องเรียนที่จะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านพระนั่งดินนะคะ ซึ่งวันนี้ในแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาของโรงเรียนบ้านพระนั่งดินนะคะ มีกิจกรรมที่เป็นฐานที่หลากหลายกิจกรรมมากๆนะคะ ที่เป็นฐานกิจกรรมที่ช่วยฝึก ความรู้ทักษะแล้วก็คุณลักษณะที่เชื่อมต่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ โดยที่การจัดกิจกรรมนะคะ วันนี้เราจะเจาะไปที่ฐานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในแหล่งเรียนรู้นี้นะคะ วันนี้เราพาทุกๆท่านมาที่แหล่งเรียนรู้ที่เสมือนห้องเรียนจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของฐานปุ๋ยน้ำนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณครูวิทยากรนะคะ ประจำฐานที่คุณครูท่านได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นแนวทางตาม Active Learning นะคะ ที่ให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้และฝึกประสบการณ์ ต่างๆในฐานนี้นะคะ ก็คือคุณครูวิจิตาเดี๋ยวจะให้คุณครูวิจิตานะคะได้เล่าถึงกิจกรรมในฐานของปุ๋ยน้ำนี้นะคะ ว่าเวลาเด็กๆในโรงเรียนของเรานะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้ในฐานนี้ ได้ ดีไซน์กิจกรรมหรือส่งเสริมกิจกรรมอะไรให้เด็กๆบ้างนะคะเชิญค่ะ
ก็ ฐานนี้นะคะจะเป็นฐานปุ๋ยน้ำหรือ น้ำหมักรสจืดค่ะ ซึ่งน้ำหมักรสจืดมีประโยชน์นะคะ ซึ่งหมักจากวัสดุในโคกหนองนา แล้วก็ใช้เป็นปุ๋ย นะปุ๋ยบำรุงต้นไม้ในโคกหนองนาเหมือนกันนะคะประโยชน์ของปุ๋ยน้ำนะคะปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยหมัก นะหมักด้วยต้นกล้วยอ่อนหรือหยวกกล้วยนะคะ ปุ๋ยหมักก็คือหัวใจสำคัญของการปลูกผัก ที่จะทำให้ผักในแปลงเจริญงอกงาม นะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยซึ่งก็ จะ เป็น วัสดุที่เราใช้ในโคกหนองนาที่ ใช้ธรรมชาติบำรุงธรรมชาติไปนะคะซึ่งก็ ทำหมุนเวียนใช้ไปตลอดนะคะอันนี้ก็เรียนรู้ในโคกหนองนามาตลอดนะคะก็ มีการส่งเสริมให้กับนักเรียน เรียนรู้วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ นะการทำปุ๋ยน้ำ แล้วก็ให้นักเรียนต่อยอดไปที่ชุมชนในหมู่บ้านในครอบครัวของนักเรียนนะซึ่งเรามีการฝึกปฏิบัติในโคกหนองนาหรือในโรงเรียนของเรามาตลอด โดยการจัดเป็นชุมนุมค่ะ
ลงบูรณาการในชุมนุมนะคะ
ค่ะ ในชุมนุมก็จะแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเรียนตามฐานนะวันนี้ก็จะ มาสาธิตให้ นักเรียนสาธิต
ให้เด็กๆที่
ค่ะ
ได้เข้าชุมนุมได้มาสาธิตให้เราเห็นใช่ไหมคะ
ได้เนี่ย ค่ะ ค่ะ มา แนะนำว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนักเรียนเคยฝึกปฏิบัติยังไงบ้างนะเคยทำมาแล้วเราก็จะสาธิตให้ดู
สำหรับขอชวนครูคุยนิดนึงนะคะสำหรับฐานเนี้ยพอเด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้ผ่านกระบวนการชุมนุมแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดกับเด็กๆในด้านความรู้ในด้านทักษะในด้านคุณลักษณะที่ครูมองเห็นนะคะครูลองช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คือเวลาทำกิจกรรมนี้นักเรียนจะมีความสุขค่ะ มีความสุขในการทำเรียนรู้ต่างๆเลย อย่างเนี้ยหน่อกล้วยไม่เคยรู้ นะมันทำไมมีประโยชน์อย่างนี้เอาว่าค่ะได้รู้จักว่าต้องมีอะไรบ้างส่วนประกอบมีอะไรบ้างนักเรียนรู้
ได้รู้จัก
ก็ เราก็สอบถามว่าถ้าเรียนรู้ในโรงเรียนแล้วสามารถเอาไปใช้ได้ไหม แล้วก็เวลาเราทำในโรงเรียนแล้วตอนทำสำเร็จแล้วเราเอาไปใช้เราก็ สอนนักเรียนให้เรียนรู้ก่อนนำไปใช้ นะว่าน้ำหมักนี้ ไม่ใช่ว่าเอาน้ำหมักนี้ไปลดเลยนะ ต้องมีส่วนผสมเวลาลดบำรุงดอกใบผล นะอย่างไร นะเราก็สานต่อหรือสอนนักเรียนไป แล้วหมุนเวียนกันเราจะทำอยู่ตลอดค่ะ
ขอบคุณครูวิจิตามากๆเลยนะคะครูวิธีกรประจำฐานปุ๋ยน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้แล้วเด็กๆจะมีความสุขมี ทักษะมีกระบวนการในการทำตรงนี้อย่างไรที่นำสู่การใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สพป.พะเยาเขต 2ของเรานะคะ ก็มาอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ที่วันนี้เราจะ มาแนะนำแล้วก็ชื่นชมแหล่งเรียนรู้ ของโคกหนองนาโมเดลนะคะ ของโรงเรียนบ้านพระนั่งดินนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะที่ระดับปฐมวัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของระดับปฐมวัยนะคะ แหล่งเรียนรู้ที่เสมือนห้องเรียนจริงๆของโรงเรียนบ้านพระนั่งดินได้นำไปเชื่อมโยงกับการจัดประสบการณ์นะคะสำหรับเด็กปฐมวัยยังไง วันนี้เราอยู่กับคุณครูวิทยากรที่อยู่ประจำฐานการเรียนรู้ในส่วนของระดับปฐมวัยก็คือคุณครูนาวินนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้คุณครูนาวินนะคะ ได้เล่าให้เราฟังว่าในส่วนของแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะคะ ที่เป็นในส่วนของการจัดประสบการณ์ของเด็กปฐมวัยเนี่ยครูนาวินได้เชื่อมโยงสู่หลักสูตรของปฐมวัยนะคะ อย่างไรให้เด็กได้เกิดพัฒนาการทั้ง4ด้านของเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะเห็น มีหุ่นไล่กานะคะ เป็นสื่อแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราจะให้วิทยากรประจำฐานท่านได้เล่าให้เราฟังนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะในการจัดประสบการณ์นะคะของระดับชั้นอนุบาลนะคะ เราก็จะจัดประสบการณ์แบบโครงการค่ะ เรื่องหุ่นไล่กา พัฒนาทักษะสมอง EF นะคะ ผ่านแนวคิด Reggio Emilia นะคะ ในห้องเรียนโคกหนองนาโรงเรียนบ้านพระนั่งดินนะคะ ซึ่งช่วงแรกนะคะจะเป็นที่มานะคะ ก็จะเป็นที่มาในหน่วยการเรียนรู้ของเรื่องข้าวนะคะ ทุกวันพุธห้องเรียนอนุบาลก็จะแต่งชุดแบบฟรีสไตล์นะคะ เพราะว่าเราจะไปลงพื้นที่ห้องเรียนโคกหนองนาของเรานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหน่วยข้าว เด็กๆก็จะไปดูที่แปลงนานะคะ ที่นาข้าวที่โคกหนองนาเสร็จแล้ว เด็กๆก็เกิดอยากจะปลูกข้าวขึ้นมา เด็กๆอยากปลูกข้าวแล้วต้องทำยังไงคะ ก็ต้องมาศึกษากันว่าจะปลูกข้าวยังไง แล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยเตรียมเปลือกเมล็ดข้าว เมล็ดข้าวเปลือกค่ะไว้ให้เด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืน แล้วก็ไปหว่านข้าวเปลือกที่แปลงสาธิตนะคะ
ที่เป็นโคกหนองนา
แปลงเล็กๆใช่ค่ะแปลงเล็กๆก่อนหว่านเสร็จแล้ว พอสักช่วงหนึ่งเด็กๆก็ไปสังเกตดู ปรากฏว่าเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยหายไปบางส่วนค่ะ <laughs> หายไปเด็กๆก็ว่า เอ๊ะทำไมหายไป ก็เลยพากันแอบดู ปรากฏว่ามีนกบินเข้ามาจิกกินเมล็ดข้าวเปลือกของเด็กๆ ก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ เราจะ ทำไมเมล็ดข้าวเปลือกหายไป เสร็จแล้วก็ว่า แล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไง เด็กๆก็เลยเสนอความคิดว่าเราต้องมีหุ่นไล่กา
เด็กๆรู้จักหุ่นไล่กา
ใช่ ก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกว่าหุ่นไล่กาของเราเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ จะทำหุ่นไล่กาเนี่ยมีวิธีการทำยังไง แล้วหุ่นไล่กาแต่ละบ้านเนี่ยเหมือนกันไหม คุณครูก็เลยทำจดหมายเนี่ยไปหาผู้ปกครอง
ค่ะ
ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆสอนทำหุ่นไล่กาที่บ้าน ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือช่วยทำหุ่นไล่กาแต่ จากที่บ้านเนี่ยแล้วเด็กๆก็นำหุ่นไล่กามาที่โรงเรียน มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าที่ตัวเองช่วยผู้ปกครองทำหุ่นไล่กาเนี่ยทำอะไรบ้าง เสร็จแล้วมีวิธีการยังไงให้หุ่นไล่กาเนี่ย ไล่นกได้
อ๋อหนึ่งคนต่อหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ อันนี้ก็หุ่นไล่กาถ้าเกิดลมพัดปุ๊บ จะทำให้เกิดเสียง เห็นไหมคะ แต่ละบ้านมีวิธีการทำไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆทั้งห้องก็เลยได้รู้วิธีการทำหุ่นไล่กาแล้วก็รู้ถึงวิธีการที่จะใช้ไล่กาไล่นกของเราเนี่ยค่ะให้ไป เสร็จแล้วปรากฏว่า หุ่นไล่กาของเราเยอะมาก จะไปปัก เต็มที่แปลงสาธิตมันก็เยอะเกินไปค่ะดังนั้นคุณครูก็ช่วยกับเด็กๆว่าจะทำยังไงดี เด็กๆก็บอกว่างั้นเราแบ่งกลุ่ม เสร็จแล้วเรามาออกแบบหุ่นไล่กาของเรา เราก็แบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่มแล้วก็ วาดรูปหุ่นไล่กาของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะวาดหุ่นไล่กาของตัวเองออกมาเห็นไหมคะพอวาดออกมาเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะออกแล้วก็จะลงมือประดิษฐ์หุ่นไล่กาตามที่เด็กๆได้ออกแบบไว้ นะคะพอเด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วแต่ละกลุ่มก็ประดิษฐ์กันเสร็จแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีวิธีการทำหุ่นไล่กาอย่างไร
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานสวป.พะเยาเขต 2นะครับ โดยผมสุรวัฒน์เมืองมูลนะครับ ศึกษานิเทศ กลุ่มนิเทศติดตามและประมวลผลการจัดการศึกษานะครับ จะได้มาให้คุณครูแกนนำโรงเรียนบ้านแม่ตามคุณครูรุ่งรัตน์บุญเรืองนะครับ ได้ถอดบทเรียนนะครับ อารยเกษตรรูปแบบโคกหนองนา กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทางโรงเรียนบ้านแม่ต่ำซึ่งเป็นโรงเรียนแกนนำของสพพะเยาเขต 2นะครับ ได้ดำเนินการพัฒนาเรื่องของอารยเกษตร อย่างต่อเนื่องบูรณาการสู่แหล่งเรียนรู้ ในตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 นะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูรุ่งรัตน์ครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านแม่ต่ำนะคะ ก็จะมีการบูรณาการเรื่องโคกหนองนานะคะก่อนอื่นต้องให้คุณครูวิเคราะห์ตัวชี้วัดก่อนนะคะว่ามาตรฐานการเรียนรู้อยู่จุดไหนเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนแต่ละชั้นวัยนะคะขอวันนี้ขอยกตัวอย่างเรื่องโคกนะคะคำว่าโคก มันมีกิจกรรมคือปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ไม้สูงปลูกที่อยู่อาศัยและปลูกผักสวนครัวแล้วก็ การเลี้ยงสัตว์นะคะ การอธิบายการใช้ตัวอย่างของวันนี้คือการ คนรักผักค่ะนะคะการใช้หลักปรัชญาก็คือจะถอดเงื่อนไขความรู้คุณธรรม แล้วก็ความสามห่วงก็คือพอประมาณ ความมีผลและภูมิคุ้มกัน จะเกิดผลคือ4มิติ แล้วก็เราได้นำหลักสามศาสตร์ในการ ดำเนินกิจกรรมด้วย โดยการที่เราจะดำเนินการเราท่านให้เรียนถอดองค์ความรู้ก่อนว่าก่อนทำต้องมีเงื่อนไขความรู้ต้องมีคุณธรรม ระหว่างการทำจะพอประมาณขนาดไหนทำเพื่ออะไรมีปัญหาและจะแก้ไขยังไงนะคะ ถ้านักเรียนทำ2กับ3เงื่อนไขนี้แล้วก็จะเกิดกระบวนการคือเกิด4มิตินะคะ ก็คือด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม แบบนี้ก็จะมีความยั่งยืนนะคะ เช่นด้านวัตถุนักเรียนก็มีการใช้อุปกรณ์ดูแลอย่างดี โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และเกิดมิติสังคมคือการช่วยเหลือ แล้วก็มีวัฒนธรรมคือใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ในการดำเนินการในหน่วยต่างๆของ การเรียนรู้ค่ะ